สวัสดีค่ะทุกคน คลิปออกกำลังกายมาอีกแล้วจ้า จากคลิปที่แล้วบิวบอกว่าเหลืออีก 3 ท่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาออกกำลังกายไปด้วยกันเลยจ้า ท่านี้นะคะต้องมีดัมเบลหรือไม่ก็ขวดน้ำนะเธอ ใช้ขวดน้ำ2ขวดนะคะ ท่านี้ไม่ยากมากเธอ ยกขึ้นยกลงอย่างนี้เลย 15 ครั้ง บิวทำทั้งหมดนะคะ 3 เซตค่ะ ท่าเมื่อกี้นะคะก็คือจะช่วยเรื่องของแบบการกระชับต้นแขน ส่วนท่านี้นะคะก็คือจะช่วยเรื่องต้นขาเธอทำทั้งหมดนะคะ 15 ครั้งขาซ้ายขาขวาตามคลิปเลยค่ะ ทั้งหมดก็คือ 3 เซตเหมือนกันทุกคน ท่านี้นะคะ นอกจากทุกคนจะได้แบบต้นขากระชับขึ้น เซลลูไลท์ก็จะไม่มีค่ะ จะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับก้นด้วยเธอ แล้วก็อาจจะมีแบบช่วงแบบหน้าท้องนิดหน่อย มันจะดูแบบกระชับขึ้นเธอ บิวทำท่านี้แล้วบิวรู้สึกว่าท้องน้อยอ่ะ ท้องตรงท้องหมาน้อยอ่ะเธอ มันยุบลงแล้วมันก็เท่ากันกับท้องส่วนข้างบนอ่ะ จะเป็นแบบเหมือนซิกแพคนิดๆ ทำท่านี้แล้วคือแบบว่าก้นจะเด้งมากเธอ เนี่ยช่วงท้องข้างบนและข้างล่างมันจะเท่ากันเธอ นี่ สร้างซิกแพคนิดนึง ท่าต่อมานะคะ อันนี้เป็นการบริหารข้างหลังเธอให้แบบข้างหลังแบบเป็นเส้นสวย เวลาใส่เสื้อโชว์หลังแล้วมันจะดูว่าคนนี้ healthy คนนี้แบบดูแลสุขภาพตัวเองดีอะไรเงี้ย เวลาถ่ายรูปแบบที่แบบเห็นจากข้างหลังมันก็จะสวยแบบเซ็กซี่มาก อันนี้บิวชอบมากท่านี้ เหมือนกันกับทุกท่านะคะ ให้ทุกคนเล่นทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซตค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเวทไปสักพักแล้วเกิดอาการแบบเบื่อมันบิวขึ้นมานะ ให้ทุกคนลองออกไปวิ่งนอกบ้านหรือไม่ก็กระโดดเชือกเหมือนบิวก็ได้ค่ะ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ